มีคำถามในใจกันอยู่ใช่ไหมครับ ว่าเงินบำนาญกอช กับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยต่างกันยังไง และถ้าได้รับเงินบำนาญจากกอช แล้ว จะยังได้เบี้ยผู้สูงอายุกันอยู่ไหม เดี๋ยวผมลองให้เดาคำตอบดูสัก10วินาที เริ่ม หมดเวลาเดาแล้ว มั่นใจในคำตอบกันไหมครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเฉลยให้ฟังกันดีกว่า ก่อนอื่นขออธิบายเบี้ยผู้สูงอายุก่อนนะครับ เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยคือเงินที่รัฐบาลมอบให้กับคนไทยทุกคนเมื่ออายุครบ 60 ปีขึ้นไป เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยจำนวนเงินจะเพิ่มขึ้นตามอายุ เช่น อายุ 60 ถึง 69 ปี ได้รับ 600 บาทต่อเดือน อายุ 70 ถึง 79 ปี ได้รับ 700 บาทต่อเดือนเป็นต้น ส่วนเงินบำนาญจากกอช คือเงินที่คุณออมไว้ โดยทุกครั้งที่คุณออม รัฐจะสมทบเงินให้อีกตามช่วงอายุ สูงสุดถึง 100% และเงินทั้งหมดจะถูกนำไปลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนเพิ่ม เมื่อคุณอายุครบ 60 ปี คุณจะได้รับคืนเป็นบำนาญรายเดือน ซึ่งมีโอกาสได้มากถึง 12,000 xxx บาทต่อเดือนเลยเชียวนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ เบี้ยผู้สูงอายุกับเงินบำนาญกอชเนี่ยเป็นเงินคนละส่วนกัน ซึ่งหากคุณได้รับบำนาญจากกอช ก็ไม่ทำให้คุณเสียสิทธิ์ในการรับเบี้ยผู้สูงอายุ คุณสามารถรับเงินทั้งสองก้อนไปพร้อมๆกันได้ ได้ยินแบบนี้แล้ว คุณจะเลือกรับทั้งเบี้ยผู้สูงอายุ กับบำนาญจากกอชไปทั้งสองก้อนเลย หรือคุณจะรับแค่เบี้ยผู้สูงอายุอย่างเดียว คุณคิดเองได้นะครับ แต่หากยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ที่